สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่พานทองชลบุรีนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับช่วงนี้สนับสนุนโดยนะฮะน้ำยาล้างกองซิ่งนะครับกองผ้าล้างได้ ทุกยี่ห้อนะฮะก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะฮะ อ้าวนะฮะผมติดค้างไว้ อ่า หลายวันแล้วแหละที่ว่าจะมาคุยเรื่องรถที่มา service ที่ร้านนะครับก็คือ อ่าเขาเป็นในเอาเป็นแบบว่าคือคล้ายๆรถใช้ส่งของนะฮะใช้ส่งของ ตกลงอะไรเสร็จมาที่ร้านปุ๊บก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี นะฮะล้างท่อร่วม ไอ ดี เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็คนรถก็เอามาที่ร้านแล้วก็โทรไปให้เจ้าของรถเจ้าของบริษัท คุยกับผมนะผมก็คุยเอออย่างนั้นอย่างนี้เปลี่ยนกรองโซล่าด้วยไหมเขาก็ สะดุดไปพักหนึ่งก็แสดงว่า ถ้าลูกค้าสะดุดเนี่ยก็คือแบบเขายังอาจจะไม่ค่อยเคยได้เปลี่ยนกรองโซล่านะผมก็เลยอธิบายบอกพี่ครับกรองโซล่ากับกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับ กรองน้ำมันเครื่องเราจะเปลี่ยนให้ ทุกครั้งอยู่แล้วเมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแต่กรองโซล่าเนี่ยปีละครั้งก็ได้เพราะว่า อ่ามันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจะรอไฟโชว์ ก็ไม่ได้นะฮะจะรอไฟโชว์ก็ก็อย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนเลยปีละครั้งห้าร้อยหกร้อย มันมันไม่เยอะนะครับมันไม่เยอะบางทีเราหมดไปกับเรื่องไร้สาระเลยเยอะกว่าเงินซื้อกรองโซล่าด้วยซ้ำนะ อ่ะพอเวลาแกะออกผมก็แกะอ่าท่อร่วม ไอ ดี แกะนู่นแกะนี่ทำการ service อยู่นะฮะ คนขับรถเขาก็มาคุยเขาก็ปรึกษาผมแหละ พี่ครับช่วงเช้าๆเนี่ยสตาร์ทรถมันเหมือนมันเสียงมันดัง สักพักหนึ่งมันก็เงียบอ่าผมก็โอ้มันเป็นปกติเพราะว่า รถอ่ะมันเป็นไฮดรอลิกวาล์วกว่าน้ำมันเครื่องจะขึ้นไปดันอ่าตัวตั้งวาล์วให้มันอยู่ในระยะปกติมันก็จะมีเสียงบ้างเอออันนี้ผมก็อธิบายไปเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่ได้ยังไม่ได้เอะใจนะตอนนั้นก็คืออธิบายไปเรื่อยๆนะทีนี้ แกะไปนะครับผมก็แกะท่อร่วมไอ้แกะท่ออินเตอร์ออก โอ้โหครับน้ำมันเนี่ยแกะออกมาเนี่ยเอางี้เอามือใส่เนี่ยหยดติ้งติ้งติ้งคือมันจะเป็นไอ้น้ำมันนะไอ้น้ำมัน พอแกะแกะ ปีกผีเสื้อออกมา <laughs> เละเลยครับเละตุ้มเป๊ะเลย ดำแบบมันไม่ใช่ดำแบบความเมาอ่ะมันดำแบบน้ำมันเครื่องอ่ะมันดำแบบนั้นเลยครับแบบดึงออกมา อ่ะแกะออกมาเสร็จปุ๊บแกะท่อร่วมไอดีออกมา ผมก็มาเปิดดูอย่างที่ผมถ่ายคลิปลงไปมันก็จะมีน้ำมันที่อยู่ตามร่องอ่ะเป็นแบบน้ำมันเลยอ่ะมันไม่ใช่เขม่ามันเป็นเมือกเมือกเป็นน้ำมันเลยอ่ะ มันมันเป็นเป็นน้ำมันเลยอ่ะเป็นคล้ายๆน้ำมันเลยอ่ะ อ่ะนี่ก็ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับทีนี้ ผมก็จะ ถอดออกเสร็จให้แฟนผมไปล้างทีนี้ผมก็จะถอดกรองออกมาเป่าทำความสะอาดโอ้โหผมก็ไปเห็นตรงช่วงที่ปากเทอร์โบกับท่อสีส้มนะ โอ้โหมีขี้ฝุ่นเกาะเต็มเลยนะฮะก็หมายความว่าคือ มันอาจจะมีรอย leak ออกมาเกาะแล้วเราขับไปเรื่อยใช้ถนนรถขนส่งนะก็วิ่งไปเกาะฟงเกาะฝุ่นเต็มหมดทีนี้ผมก็แกะกรองออกมานะครับพอแกะกรองออกมาเนี่ยผมถึงกับถอนหายใจเลยเพราะว่ามันเป็นกรองสแตนเลส นะฮะก็คือถ้ามาใช้แบบ ขี้ฝุ่นอ่ะมันมันกรองไม่ได้นะแต่ถ้าจะใช้แบบในการ วิ่งไปใกล้ๆอาจจะใช้ในสนามแข่งวิ่งไปปื๊ดปื๊ดอันเนี้ยอาจจะได้นะครับแต่ว่าถ้าวิ่งใช้งานจริงๆอ่ะผมอาจจะไม่แนะนำกรองสแตนเลส อ่ะพอผมคิดว่าแต่ถอดกรองสแตนเลสออกมานี่ขี้ฝุ่นไม่มีนะผมข้อข้อดูไม่มีมันอันนี้มีเศษไม้กับอ่ะขนนกนิดนึง เอาไปล้างเอ้ยล้างก็ไม่มีก็แสดงว่าคนรถนี่ดูแลรถดีมากเลย แล้วทีนี้ก็ คือมันมันเห็นแล้วมันเลอะแล้วมัน ด้วยความที่แบบว่าอ๋อไหนๆแล้ว ถอดออกมาล้างให้ <laughs> ยาวเลยครับทีนี้ถอดออกมาล้างปุ๊บ ผมมองเข้าไปในท่อโอ้เหมือนขี้ดินทรายนะครับ ขี้ดินทรายเนี่ยมันไปเกาะเกาะเกาะอยู่มันมีไอ้น้ำมันแล้วบวกกับฝุ่นที่ผ่านกองมามันก็สะสมกันเกาะอยู่ตรงท่อไอ้ที่มันเป็นขี้เป็นขี้ร่องๆอ่ะ เป็นย่นๆอ่ะท่อท่อ เข้ากองกับเทอร์โบนะครับแล้วผมก็เลยเอามือล้วงเข้าไปออกมาโอ้โหเป็นก้อนเป็นก้อนเลย ทีนี้เอาไงดีวะก็จะหาอะไรมาล้างผมก็คิดอยู่เพราะน้ำเปล่าล้างหรอทีนี้ผมก็คิดว่า ไปเอาน้ำมัน ในถ้วยเพราะว่าเราต้องแกะกรองโซล่าออกมาอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็ไปแกะ <laughs> แกะกรองโซล่าออกมา เห็นสภาพนี้เลยครับนี่เห็นไหม ไม่ต้องสืบนะฮะสีนี้กับสีชมพูเนี่ยก็คือไม่ใช่ของศูนย์แน่นอนของศูนย์เนี่ยจะเป็นสีส้มรถคันนี้น่าจะเปลี่ยนออกแล้วครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปแล้วก็ยาวเลยนะครับเพราะว่า คนรถขับรถคันนี้มาประมาณห้าหกปีเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเปลี่ยนตัวนี้เลยก็ก็ตามนั้นนะครับ ทีนี้ผมก็เอาน้ำเอาน้ำมันอยู่ถ้วยมาล้างอันนี้ออกเรียบร้อยไปตากแดดตากอะไรให้ เรียบร้อยทีนี้ ในก่อนหน้านั้นนะคือ ก่อนที่จะ ถอดท่อร่วมไอเดียคือผมเดนน้ำมันเครื่องไปแล้ว ผมก็เดนน้ำมันเครื่อง ผมก็จะมาเล่าเรื่องน้ำมันเครื่องทีผมก็เห็นสีน้ำมันเครื่องมันแบบ ผมก็ไปถามเขาอีกนะ <laughs> พี่ครับได้เปลี่ยนทุกหมื่นโลจริงป่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนครับบางทีไม่ถึงหกไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึงหกเดือนคือผมพูดประมาณว่า หมื่นโลหรือหกเดือนหรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเพราะเขาใช้รถตู้วันเขาก็บอก บางทีไม่ถึงหกเดือนหรอกสามสี่เดือนมันก็ครบหมื่นโลแล้วอ่าโอเคนั่นตัดออกไปอยู่ลงไปก็คือถ้าเขาบอกว่าเปลี่ยนเราก็เปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บอะไรปุ๊บถึงขั้นตัวนี้ผมก็มาถอดกรองละจะเริ่มเปลี่ยนอ่าเข้าสู่ระบบการ service กรองน้ำมันเครื่องละ ผมแกะกรองน้ำมันเครื่องออกมานะครับก็คือก่อนแกะนี่คือมันจะมีรอยเลอะแล้วตามถ้วยตามก้นถ้วยมันมีรอยเลอะน้ำมันแล้วขี้ผงฝุ่นจับเต็มเลยพอผมแกะออกมาปุ๊บ สภาพนี้เลยครับ กรองมันย่น กรองมันย่น กรองมันย่นแต่ว่ามันยังอยู่ในฝาอยู่นะ กรองมันย่นแต่มันอยู่ในฝาอยู่นะพอผมดึงกรองออกมาผมก็มองอยู่ข้างล่าง ผมก็มองดูข้างล่าง มันก็เลยทำให้ย้อนกลับมาต้นคลิปว่าลูกค้าบอกว่าตอนสตาร์ทครั้งแรก มันเหมือนเอ่อมีเครื่องดังแล้วก็หายนะ มันมีฝากรองไอเนี่ย ไอถ้วยตัวนี้ไอยางตัวนี้ไอเนี่ยครับ ถ้วยตัวเนี้ยกรอง กรองจากก่อนหน้านี้ครับมันหลุดอยู่ใน ในไอ้นี่ ในก้นกรองมันก็ค้างอยู่อย่างนี้ พอมันค้างอยู่อย่างเงี้ย เห็นอะไรหรือเปล่าครับ เหมือนมันจะมีรอยงัดเอาออกอยู่แต่ออกไม่ได้ อันนี้ผมสันนิษฐานนะแล้วก็เลย ยัดตัวนี้เข้าไปอีกนะ มันก็กลายเป็นแบบนี้ พอกลายเป็นแบบนี้ปุ๊บระยะ ระยะมันก็เพิ่มขึ้นยาวขึ้น เราก็ต้องขันกอง ขันกองเพื่ออัดลงอัดลงไอ้นี่บี้ โอ้ยแต่ก็น้ำมันเครื่องเนี่ยผม มันไม่น่าเป็นแบบนี้นะถ้าถ้าหมื่นโล เนี่ยติดมือเลยครับนี่เช็ดไม่ออกเลย ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องที่เช็คระยะเนี่ย เช็คระยะจริงๆเนี่ยคือเอานี่ออกมันจะลื่นๆแล้วก็เช็ดก็ออก เรามาไอวิเคราะห์กันครับสาเหตุที่น้ำมันเป็นเมือกเนี่ยมันมันมันเกี่ยวกับอะไรนะฮะเพราะว่าลูกค้าบอกเปลี่ยนทุกหมื่นโลเนี่ยผมก็ไปไม่เป็นละ ผมก็ไปไม่เป็นละ อ่ะหมื่นก็หมื่นก็จบไปนะครับ แล้วทีนี้นะครับผมก็เลยเสนอกับ เจ้าของรถโทรไปหาลูกพี่หน่อยว่า คือสภาพเนี้ย ผมจะ flushing อีกรอบหนึ่ง ผมไปขอ flushing อีกรอบหนึ่งก่อนนะขอแกโทรไปเพราะว่าเราต้องประสานงานกับคนจ่ายตังก่อนทุกครั้งนะครับเจ้าของ เจ้าของบริษัท อ่าก็คุยไปพี่ผมขอ flushing ก่อนนะสักรอบหนึ่งเพราะว่ามันเละมากเลยนะ flushing ไปรอบหนึ่งนะ อันนี้คือกรองใหม่นะครับกรอง เอ ซี Delco ใหม่ๆเลยครับ ใส่เข้าไปแค่สิบนาทีนะไอ้นี่สิบนาที นะผมจะใส่น้ำยา flushing เข้าไปแล้วก็ run อยู่นะสิบนาทีนะเนี่ยครับสภาพ ดำเหมือนกับคนใช้น้ำมันเกินอ่ะ เนี่ย กรองใหม่ใส่เข้าไปสิบนาทีนะครับ ผมก็ล้างให้รอบเดียวนะครับ คือบางทีเราทำนู่นทำนี่ทำนั่นไหมเนี่ยผมก็กลัวลูกค้าคิดว่าเอ้ยช่างก็จะจะเอาแต่เงินเอาแต่เงินไม่ใช่นะครับคือมันมีปัญหาจริงผมก็เลยอยากจะแนะนำคือจริงๆอ่ะผมอยากจะ flushing สักสามรอบนะไอ้คันเนี้ย แต่ด้วยงบประมาณหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเอา flush รอบรอบหน้าก็มาใหม่ รอบหน้าจะไปไหนก็ได้เออจะไม่ต้องมา ที่ผมก็ได้ไปที่อื่นให้เขา flushing ก่อน flushing ออกไปเลยนะฮะคือ flushing ที่ร้านผมผมจะใช้ตัว flushing ของปตทผมจะเดนน้ำมันเครื่องออกหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้น้ำมันอ่าอันนั้นเข้าไปเพียวๆเลยสิบนาที เพราะว่ามัน ไอตัวนี้มันมันมันเหนียวมันเหนืดมากนะครับถ้าออกสักสามรอบอ่ะน่าจะพอดีแล้วก็ run นะฮะ <laughs> ผมก็ยังติดใจอยู่ว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหมื่นโลนะแต่ผมหาไอ้ใบร้านเก่าไม่เจอนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าร้านนะผมหาผมหามาเพื่อจะดูว่าเออเขาเปลี่ยนวันเดือนปีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้ามาที่ร้านผมผมก็จะเขียนให้ให้หมดนะฮะวันเดือนปีกิโลกิโลอะไรเงี้ย อ่ะก็มาสรุปก็คือกองสแตกองสแตนเลสมันจะดูดฝุ่นเข้ามาสะสม ไอ้น้ำมันเครื่องก็ก็มีส่วนนะส่วนใครจะเดนหรือไม่เดนก็แล้วแต่ศึกษาข้อมูลนะครับแต่คันนั้นผมก็เดนให้ไปเรียบร้อย นะส่วนกองดีเซล กองดีเซล บางทีอ่ะไอ้ตัวเนี้ยไฟไม่โชว์นะ ไฟเครื่องไม่โชว์แล้วก็ไฟไอ้กองดีเซลก็ไม่โชว์อ่า รถเบิ้ลตัดได้ปกติเพราะผม test ก่อน ถ้าจะเปลี่ยนพร้อมกับน้ำมันเครื่องน่ะก็โอเคถ้ามีงบ แต่ผมมองว่าอย่างนาเป้ ไม่มีไม่มีมีกองนาเป้ผมเอาไปทิ้งละ อย่างนาเป้ให้แล้วอ่ะแกแกบอกก็แกจะเปลี่ยน ทุกหมื่นโลอ่ะ ผมว่าหมื่นโล มันยังน้อยไปเอาสักสองหมื่นโลไปปีหนึ่งอ่ะ นะปีหนึ่งเก็บเงินเก็บเงินไว้เลยเนี่ย ห้าร้อย หยอดกระปุกไว้ หยอดกระปุกไว้วันละบาทก็เกือบได้แล้วเอาวันละสองบาทได้หกร้อยอ่า นะสามร้อยหกสิบห้าวันคูณสองก็ได้หกเจ็ดร้อยนะเก็บไว้เปลี่ยนกรองดีเซล แล้วก็ น้ำมันเครื่อง หนึ่งหมื่นโล หรือหกเดือน หรืออย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องมา service เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะแต่ถ้าเรา ไม่มีงบเราก็ต้องเลือกใช้น้ำมันที่มันได้เกรดสองหมื่นโล นะฮะอย่าง เอ็ม เอ็กซ์ ที่เขาการันตีไว้ข้างแกลลอนแล้วว่าสองหมื่นโลนะแต่รถหนักๆผมก็ไม่ไม่นั่นหรอกเพราะผมมันครบปีแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนออกเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนออกแล้ว อ่า แล้วมีอะไรอีก <laughs> เห็นสภาพกองแล้วผมนึกไม่ออกเลย อ่ะก็ เออลืมลืมลืม แอร์โฟร์ นะครับแถม แอร์โฟร์ ให้นิดนึงนะครับคือ แอร์โฟร์ ดำแบบ ดำแบบแบบเหมือนขี้ดินน่ะไปอุดอ่าผมก็ ถ้าแบบดำแบบนี้เยอะๆเนี่ยก็อันตรายอยู่ว่าเราเอาอะไรไปแคะไม่ได้นะครับแค่เดี๋ยวไอ้ตัวข้างในมันหักนะฮะ ก็คือตามขอบตามขอบของ แอร์โฟร์ นะครับ มันเหมือนมีรอยสะเก็ดดิน ก็อย่างว่านะอากาศมันดูดเข้ามาผ่านกรองได้มันอาจจะกระเด็น เหมือนเหมือนคนเอาอะไรไปปาใส่มันจะโดนแบบบุบๆหยิกๆหน่อยนะฮะ ก็ล้างออกให้อะไรให้ก็ เติมน้ำมันเข้าไปนะครับเจ้าของรถบอกอุ้ยพี่เงียบกว่าเดิม คือสตาร์ทมาเนี่ย มันเงียบกว่าทุกครั้งเลยนะฮะ <laughs> มันจะไม่เงียบได้ไงเนาะน้ำมันเครื่องมันไหลดีแล้วมันอะไรดีแล้วทุกอย่างเนี่ยฮะก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลนะฮะบางทีก็ เราข้ามไปข้ามมาบางทีก็เรียบเรียมคำพูดอยู่รถมันสวนเสียนกันไปมาบางทีก็ไม่มีสมาธิตาผมก็มองหลอกแหลกหลอกแหลก อันนี้ก็ขออภัยด้วยครับก็มาเล่าให้กันฟังนะฮะ เออ service รถบางทีอ่ะก็เอาขอฝากน้องๆใครที่คิดจะมีรถนะน้องๆใครที่คิดจะซื้อรถก็ฝากอีซูไว้ด้วยนะครับฝากอันนี้ไว้ด้วยนะครับแต่เราก็ต้องศึกษา ข้อมูลนะบางที ผมไม่อยากให้ทุกคนอ่ะใช้ชีวิตตึงเกินไป อย่างสมมติว่าเงินเดือนหมื่นห้าผ่อนรถหมื่นสองนี่ ถ้าคุณไหวคุณก็ทำนะต่อให้ไหวแค่ไหนมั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 นหนีหนีไปกว่านี้ สักหน่อยเอาเก็บเงินดาวสักสองสามแสนผ่อนเดือนละ เจ็ดแปดพันที่มันสบายสบาย ดีกว่านะครับวันหนึ่ง เราต้องคิดว่าเอ้ยเราไม่มีโอทีบ้างนะวันหนึ่งเราโดนไล่ออกบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับคือตอนที่ผมซื้อรถนะครับตอนนั้นก็ เงินเดือนก็ประมาณหมื่นแปดนะครับแต่ผมกับเมียเนี่ยผ่อนรถ เดือนละห้าพันคันสีดำนะ ผมคิดว่าถ้าบริษัทไล่ผมออก ผมก็ได้เงินเดือนก้อนสุดท้ายผมสามารถส่งเงินรถได้อยู่สามเดือน ในช่วงสามเดือนผมต้องหางานทำให้ได้ประมาณเนี้ยผมผมคิดพยายามคิดแบบนี้ครับเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่ค่างวดนะครับรถยนต์มันไม่ได้มีแค่ค่างวดมันมีค่า service มันมีค่าดูแลมันมีค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ บางบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ขับ มันไม่ได้ใช้งานเนี่ยมันก็หมดอายุ ของมันนะฮะอย่างตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ เติมทีนึงแล้วลืมเลยไม่ใช่ ไม่ใช่มันไม่เหมือนยุคสมัยก่อนแล้วยิ่ง อ่า ทุกวันนี้เป็นไฮดรอลิกวาล์วกันแล้วนะครับเป็นตั้งวาล์วอัตโนมัติพวกนี้มันก็อาศัยน้ำมันเครื่อง ที่เข้าไปผลักดันนะฮะ ให้ระยะวาล์วมัน อยู่ ตามมาตรฐานของมันนะครับแต่ถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดีน้ำมันเครื่องเหนียวๆแบบนี้มันก็ขึ้นไปช้าอะไรช้า โชคดีอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของรถคันนี้ คนที่ขับรถคันนี้คือเขาขับไม่เร็วเขาขับสไตล์ผมนี่แหละไปเรื่อยๆหกสิบ แปดสิบเก้าสิบเนี่ยแต่ถ้าขาซิ่งเนี่ยผมว่าเรียบร้อยรถคันนี้จริงๆนะถ้าอยากชอบการ service แบบนี้ก็มาที่ร้านผมก็ได้นะครับก็คือ ผมอาจจะติดปัญหากับ ท่านอยู่อย่างเดียวก็คือร้านผมไม่ได้รับบัตรเครดิตนะครับก็เราก็เอาเงินสดก็ได้ หรือจะโอนก็ได้หรือจะใบเสร็จยังไงก็ได้บิลเงินสดผมก็มีนะผมก็ออกให้ได้แค่นี้นะครับเพราะร้านผมก็เป็นร้านเล็กๆนะฮะก็ที่ร้านก็บิลตามไหนตามนั้นพอได้บิลจากอันนี้บริษัทไหนนะครับถ้าได้บิลจากร้านผมไปผมก็จะมีสแตมป์โลโก้ร้านให้อย่างดีนะครับถ้าวันไหนคิดอยากจะเอาบิลนั้นมาเทียบกับ ต้นขั้วว่าตรงไหมอันนี้ก็ก็มาได้ครับยินดีนะก็ อ่ะโอเคครับพูดคุยมาช่วงสุดท้ายแล้วก็ จะขอลานะฮะเมื่อกี้พูดเรื่องบิลนิดนึงนะฮะที่ร้านผมไม่ได้ขายบิลนะฮะ นะก็ฝากบอกไว้ก่อนนะฮะที่ร้านผมไม่ขายไม่ขายบิล ไม่ออกบิลเกินราคา service จริง นะฮะก็คือจะตรงไปตรงมา สี่พัน ก็คือ สี่พัน นะก็คือในช่วง ที่ผม service ลูกค้า สี่พัน อ่ะ ผมมาหักกำไรแล้วหักนู่นหักนี่ออกผมได้กำไรหลักร้อยเองนะครับอาจจะหกเจ็ดร้อย แต่คุณไม่ได้ทำอะไรมานั่งรอรถบอกว่าเขียนบิล หกพัน คุณได้ส่วนต่าง สองพัน โดยที่ไม่ได้ทำอะไรมานั่งรอผมทำอันนี้ผมก็ไม่เอานะผมไม่ไม่แบบนี้นะฮะเราเราทำงานกันซื่อสัตย์แบบนี้ดีกว่านะตรงไปตรงมาอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ